แฟนผีลุ้นหนักกุนซือแมนยูเผยอาจไร้ตัวเก่งถึง สอง รายลุ้นแชมป์คาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลวันอาทิตย์นี้ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สาม พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมคาราบาวคัพลีกคัพรอบชิงชนะเลิศซึ่งจะตัดสินแชมป์กับนิวคาสเซิลอันดับ ห้า ร่วมลีกสูงสุดที่สนามเวมบลีย์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย หากแมนยูได้แชมป์ลีกคัพวันอาทิตย์นี้จะเป็นแชมป์สมัยที่ หก และเป็นถ้วยแชมป์ใบแรกในรอบ หก ปีของสโมสรนับตั้งแต่ได้แชมป์รายการนี้กับแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด ในยุคของโชเซมูรินโญ่อย่างไรก็ตามเทนฮากเปิดเผยข่าวร้ายสำหรับแฟนๆปีศาจแดงว่า มาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงตัวเก่งที่ซัดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้อาจฟิตไม่ทันลงสนามช่วยทีมล่าตาข่ายวันอาทิตย์นี้หลังมีปัญหาบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกมาในนาทีที่ แปดสิบแปด ของศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ สอง เปิดบ้านชนะบาร์เซโลนา สองต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมาเข้ารอบ สิบหก ทีมไปพบเรอัลมาดริดเทนฮากชี้แจงถึงความพร้อมล่าสุดของแรชฟอร์ดว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะฟิตทันหรือไม่ ตอนนี้นักเตะกำลังเข้ามาซ้อมเราต้องรอทีมแพทย์ตรวจสอบประเมินอาการแน่นอนว่าเราทำทันทีหลังจบเกมแต่ส่วนใหญ่คุณต้องรอการวินิจฉัยที่ชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราต้องรอแพทย์วินิจฉัยให้เรียบร้อยส่วนตอนนี้เราทำได้แค่รอไปก่อนขณะเดียวกันเทนฮากก็ยืนยันว่า อองโตนี่มาซิยานกองหน้าอีกรายหมดสิทธิ์ช่วยทีมลุ้นแชมป์คาราบาวคัพแน่นอนแล้วหลังจากยังไม่หายบาดเจ็บสะโพกทำให้แมนยูจะไม่มีผู้เล่นทั้งหมด สี่ ราย ซึ่งรวมถึงคริสเตียนอีริกเซนและดอนนี่ฟานเดอร์เบกสองกองกลางที่เจ็บหนักพักยาวไปก่อนหน้านี้